I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ห้า เหตุผลนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ซื้อกองกลางเพิ่มในตลาดนักเตะปีนี้ ตลาดนักเตะช่วงปิดฤดูกาลครั้งนี้สโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้าสู่ทีมแล้วถึง สาม คนด้วยกันครับเริ่มตั้งแต่ฟาบิโอ คาวาโยจากสโมสรฟูลแลม ดาวิน นูนเยสจากสโมสรเบนฟิก้าและคาวิน รามซี่จากสโมสรอาเบอร์ดีนในส่วนของคาวาโยและนูนเยสนั่นจะเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งในส่วนของเกมรุกนะครับส่วนรามซี่จะเข้ามาเป็น backup ให้กับเกมรับให้กับทีมนะฮะแต่ดูเหมือนว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ยังอยากได้กองกลางอีกสักหนึ่งคนนักเตะกองกลางที่มีคุณภาพที่ดีพอที่จะเปลี่ยนเกมให้กับทีมได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วมีหลายต่อหลายครั้งนะฮะและหลายต่อหลายเกมที่ดูเหมือนว่าเจอคู่แข่งที่เล่นเกมตั้งรับต่ำแม้ว่ากองกลางของลิเวอร์พูลจะครอบครองบอลเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ทำให้เราได้นึกถึงนักเตะอย่างสตีเวน เจอราร์ดหรือฟิลิเป้ คูตินโญ่ที่มักจะมีลูกจ่ายมหัศจรรย์หรือลากตะลุยเข้าไปยิงประตูสวยๆในช่วงเวลาที่เกมอึดอัด แต่ดูเหมือนว่าในตลาดรอบนี้อาจจะยังไม่ซื้อกองกลางคนใหม่เข้าทีมโดยมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ทีมงานการซื้อขายมองว่ายังไม่จำเป็นวันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ หนึ่ง นักเตะหลักอยู่กันครบลิเวอร์พูลใช้นักเตะในแดนกลางทั้งหมด สาม คนนะครับโดยตัวหลักที่มักจะใช้หมุนเวียนกันลงสนามก็คือจอร์แดน แฮนเดอร์สัน ติอาโก อาคันโตรา ฟาบินโญ และนาบีเกตานอกจากนี้ก็ยังมีกำลังเสริมและดาวรุ่งอย่างเจมส์มิลเนอร์ อเล็กออกเล็กชิมเลน เคอร์ติส โจน และฮาวิเอเรียตรวมถึงยังมีนักเตะทั้งหมด แปด คนเพื่อหมุนเวียนกันลงเล่น สาม ตำแหน่งถ้าว่าจากปริมาณที่ทีมมีอยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรดังนั้นถ้าหากไม่มีนักเตะคนไหนย้ายออกไปก่อนก็คงยากที่จะมีพื้นที่ว่างสำหรับนักเตะใหม่ สอง กองกลางตัวรุกอาจไม่จำเป็นรูปแบบการเล่นในปัจจุบันของลิเวอร์พูลเน้นโจมตีจากทางด้านข้างเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นแบ็คทั้งสองข้างที่มักจะเติมขึ้นสูงทำให้กองกลางทั้งสามคนนอกจากจะต้องรักษาพื้นที่ตัวเองแล้วก็ยังต้องคอยซ้อนเวลาแบ็คซ้ายแบ็คขวาเติมขึ้นสูงอีกด้วยนักเตะในแดนกลางจำเป็นจะต้อง pressing แย่งบอลเก่งๆขยันวิ่งได้ตลอดทั้งเกมทำให้บางทีนะครับกองกลางตัวรุกอาจจะมีความจำเป็นน้อยลงไปอีก สาม เหลือพื้นที่ให้ดาวรุ่งลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีอยู่ภายในทีมหลายคนไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียต ไทเลอร์ มอร์ตันหรือแม้แต่กระทั่งนักเตะใหม่อย่างฟาบิโอ คาวาโยก็น่าจะได้เริ่มมีบทบาทในตำแหน่งกองกลางด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ทีมที่มีที่ว่างให้ดาวรุ่งได้พัฒนาฝีเท้าบ้างถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะครับคงไม่มีดาวรุ่งเก่งๆคนไหนอยากจะอยู่เป็นตัวสำรองไปยาวๆ สี่ เป้าหมายยังไม่พร้อมย้ายลิเวอร์พูลครับเป็นทีมที่มีการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นนักเตะและล็อกเป้าหมายอย่างชัดเจนไม่ใช่ประเภทใครก็ได้เอามาก่อนแบบนั้นก็ไม่โอเคเหมือนอย่างตอนนี้นะครับที่มองว่าเป้าหมายหลักๆเลยก็คือจูด เบลลิงแฮมซึ่งตัวนักเตะก็อยากค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ต่อไปเพื่อพัฒนาฝีเท้าตัวเองอีกอย่างน้อยหนึ่งปี จึงมีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลจะรอเดินเกมอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายนักเตะครั้งหน้ามากกว่านะครับ ห้า งบประมาณเสริมทีมยังไม่เพียงพอ ตลาดรอบนี้ลิเวอร์พูลครับจำเป็นจะต้องหาตัวแทนของซาดิโอ มาเน่ทำให้ต้องยอมจ่ายค่าตัวของดาร์วิน นูนเยสรวมแล้วเกือบหนึ่งร้อยล้านยูโร ดังนั้นถ้าหากไปซื้อกองกลางฝีเท้าดีระดับโลกขนาดนี้มายกระดับทีมได้เชื่อได้ว่าจะต้องวอดวายอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรอย่างแน่นอน ทำให้งบประมาณในการซื้อนักเตะใหม่ในตลาดรอบนี้อาจจะเหลือไม่เพียงพอแล้วก็เป็นไปได้ กลุ่มชายใส่หน้ากากบุกพังงานเปิดตัวอดีตแข้งหงส์เป็นกุนซือคนใหม่เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในงานของอัลเบิร์ต ลิเอล่าอดีตมิดฟิลด์ของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในยุคปี สองพัน ถึง สองพันสิบ ซึ่งย้ายมาเปิดตัวเป็นกุนซือใหม่ของสโมสร เอ็น เค โอลิมปิจาและยูจานาทีมในลีกสโลวาเนียเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อมีแฟนบอลใส่หน้ากากลงมาป่วนในระหว่างงานเปิดตัวจู่ๆก็มีเหล่าบรรดาแฟนบอลที่ใส่หน้ากากจำนวนหลายคนเข้ามาในห้องแถลงข่าวก่อนที่จะเดินตรงเข้าไปหาที่แถลงข่าวก่อนที่จะไล่ลิเอล่าในวัย สี่สิบ ปีออกจากโต๊ะ และเดินเข้าไปหาเรื่องใส่เหล่าผู้บริหารที่นั่งอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะเดินออกไป สำหรับลิเอล่านะครับเพิ่งมารับงานเป็นกุนซือครั้งแรกโดยก่อนหน้านี้มีประสบการณ์จากการเป็นผู้ช่วยโค้ชกับทีมกาลาตาสลายลีกสูงสุดของประเทศตุรกีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาจนกระทั่งลาออกจากสโมสรและมารับงานกุนซือเป็นครั้งแรกที่ เอ็น เค โอลิมปิจา ลือฟอเรสต์ก็ปิดดีลเนโกวิลเลียมแล้วสื่อตามประเทศรายงานมาว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ใกล้ที่จะคว้าตัวเนโกวิลเลียมแบ็กดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์บวกกับ add-on วิลเลียมนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์มานานแล้วโดยฟูลแลมเองก็กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้อย่างถาวรเช่นเดียวกันหลังจากที่เจ้าตัวใช้เวลาครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเล่นแบบยืมตัวในถิ่นคาเวนคอสเทด แต่ล่าสุดครับรายงานของเดอะเทเลกราฟออกมาระบุว่าดูเหมือนว่าจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ชนะในการแข่งขันแย่งชิงตัวในโกวิลเลียมในครั้งนี้เนื่องจากสตีฟคูเปอร์นะครับผู้จัดการทีมของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์พร้อมที่จะจ่ายค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ซื้อตัวแบ็คขวาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไปร่วมทัพเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่พวกเขานะครับได้ขึ้นมาเล่นเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปีวิลเลียมนะครับลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับทัพหงส์แดงไปเพียง สิบสาม นัดเท่านั้นและแข้งทีมชาติเวลส์ก็ได้ขอย้ายทีมจากเจอร์เก้นคล็อปเพื่อที่จะได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นก่อนที่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์จะระเบิดศึกขึ้นในช่วงปลายปีนี้ลิเวอร์พูลนะครับพร้อมปล่อยในโกวิลเลียมอยู่แล้วแหละฮะเนื่องจากซัมเมอร์นี้พวกเขาปิดคว้าตัวคาวินแรมซี่แบ็คขวาจากอาเบเดียนมาร่วมทีมเพื่อเป็นยางอะไหล่ให้กับเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้แล้วนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together.